สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านแวง
ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแวง ตั้งอยู่เลขที่ 155 หมู่ที่ 1 ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เปิดสอนตั้งแต่ระดับการศึกษาปฐมวัย ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นายภัทราวุฒิ โคตรเรือง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแวง ข้อมูลนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านแวง นักเรียน 151 คน ผู้บริหาร 1 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาอีก 12 คน ผู้รับผิดชอบโครงการ คุณครูอลงกรณ์ แหวนเพชร คุณครูโรงเรียนบ้านแวง ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ห้องเรียนสีขาวดีเด่นร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น 4 ห้อง 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ดำเนินงานทำประกาศและมอบรางวัลร้อยละ 100 5 ห้องเรียน 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. การกำหนดนโยบาย 2. การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร 5. การมีส่วนร่วมของนักเรียนและนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. การดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7. กิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษาได้ดำเนินการ รายงานผลการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยโรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์จำนวน 11 กิจกรรมดังนี้ ซึ่งผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 100 มาตรฐานที่ 2 ด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล สถานศึกษาได้ดำเนินงานสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล HDQ การเยี่ยมบ้าน ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 เป็นรายบุคคล 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทัส สถานศึกษาได้ดำเนินงานแบบรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ผลปรากฏว่าไม่มีนักเรียนที่ติดสารเสพติดของโรงเรียนบ้านแวง มาตรฐานที่ 3 มาตรการด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. บันทึกให้คำปรึกษา และ 5. รายงานผลการดำเนินงาน มาตรฐานที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุม เสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรฐานที่ 5 การบริหารการจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยสถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. กำหนดนโยบาย 2. กำหนดยุทธศาสตร์ 3. กำหนดมาตรการ 4. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนเน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการทำบันทึกข้อตกลง MOU กับภาคีเครือข่ายจำนวน 5 แห่ง 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU 1. กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายชุมชน 2. กิจกรรมร่วมกับองค์การบริหารส่วนปกครองท้องถิ่น 3. กิจกรรมร่วมกับเครือข่ายสถานีตำรวจ 4. กิจกรรมร่วมกับเครือข่ายหน่วยงานสาธารณสุข 5. กิจกรรมร่วมกับเครือข่ายสถานศึกษา และ 6. กิจกรรมร่วมกับเครือข่ายพระภิกษุสงฆ์และวัด 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับและติดตาม 2. กำหนดปฏิทินการกำกับติดตาม ประเมินผล 3. บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล และ 4. รายงานผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานตามกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ รายละเอียดการดำเนินงานดังนี้ รายละเอียดการดำเนินงาน 1. สถานศึกษาดำเนินงาน 4 ต้อง ดังนี้ 1. สถานศึกษาต้องมียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพของปัญหาและสถานการณ์ในพื้นที่ 2. สถานศึกษาต้องมีแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ตลอดปีการศึกษา 3. สถานศึกษาต้องมีระบบข้อมูลการดำเนินงาน 4 ด้าน ได้แก่ ระบบด้านการป้องกัน ระบบด้านการเฝ้าระวัง ระบบด้านการดูแลช่วยเหลือ และระบบด้านการบริหารจัดการ 4. สถานศึกษาต้องมีเครือข่ายการทำงานระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำชุมชน 2. สถานศึกษาดำเนินการกลยุทธ์ 2 ไม่ดังนี้ 1. สถานศึกษาไม่ปกปิดข้อมูล กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้ายาเสพติด โรงเรียนได้ทำการบันทึกข้อตกลงร่วมมือกับ MOU กับทุกฝ่าย ในการที่จะไม่ปกปิดข้อมูลกลุ่มเสพ กลุ่มติดยา และกลุ่มค้ายา
ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย